สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับคณิตศาสตร์หมูหวานนะครับ by ครูน็อตนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของการเขียนกราฟของพาราโบลาหรือว่า graphing พาราโบลานะครับ ซึ่งวิธีการเขียนกราฟของพาราโบลาเนี่ยจริง ๆ แล้วอะครับครูก็แอบเผยๆไปนะครับ แล้วก็บอกข้อมูลต่างๆอะครับไปเกือบจะครบทั้งหมดแล้วนะครับ วันนี้เหลือแค่เราอะครับจะต้องนำสิ่งประกอบสิ่งองค์ประกอบต่างๆอะครับที่ครูน็อตได้สอนไปในคลิปที่ผ่านๆมา เอามาประกอบรวมกันครับเป็น 1 ข้อ แล้วก็ต้องเอาองค์ประกอบต่างๆนั้นอะมาเขียนใส่กราฟครับแล้วก็มาเขียนลักษณะของกราฟพาราโบลาอย่างที่เราจะได้เห็นกันในวันนี้นั่นเองครับอ่ะโอเคครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเขียนกราฟพาราโบลาเนี่ยครับก็มีวิธีการในการที่จะให้พวกเรานะครับสามารถที่จะเขียนกราฟของพาราโบลาได้ง่าย ๆนะครับ โดยในขั้นแรกเนี่ยนะครับก็คือเราอะครับจะมาดูในส่วนของกราฟสมการกราฟของพาราโบลาจากสมการกำลังสองที่อยู่ในรูปของ vertex form ก่อน ทุกคนครับ ทุกคนยังจำ vertex form ได้ไหมvertex form คืออะไรครับ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าพวกเราสามารถที่จะจำ vertex form ได้อะครับ เราก็จะสามารถอธิบายตัวองค์ประกอบต่างๆนะครับ ทั้ง a ทั้ง h ทั้ง k ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าโจทย์ให้สมการมาเป็นแบบนี้แล้ว หวานหมูเลยนะครับผม <laughs> นะครับหวานหมูเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราอะครับจะสามารถที่จะหาแต่ละองค์ประกอบได้ แล้วก็จะเอาองค์ประกอบต่างๆ เนี้ยมาเขียนเป็นกราฟได้ โดยเขาบอกว่าขั้นตอนในการ graphing นะครับขั้นตอนในการเขียนกราฟอะครับจากที่เป็นตัว vertex form อะครับมีอยู่ด้วยกัน 7 ครั้ง 7 step นะครับก็คือเริ่มจากขั้นตอนแรก เราต้องหานะครับ write quadratic equation with y on one side นะครับก็คือทำไมครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยครับเขียนสมการนะครับกำลังสองโดยที่ขอให้ y เนี่ยอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขอให้ y เนี่ยอยู่เพียงข้างใดข้างหนึ่งก่อนเนี่ยครับก็แสดงว่าตัว y อะครับจะต้องเป็นตัวเพียงตัวเดียว ถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นนะครับมีสัมประสิทธิ์หรือว่ามีตัวอะไรต่างๆนะครับที่มาประกอบรวมกันกับ y อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ เราต้องย้ายทุกอย่างครับออกไปจาก y ให้หมดนะครับเพื่อที่ทำไมครับ เพื่อที่เราจะได้หา a หา h แล้วก็หา k ได้นะครับ ดังนั้นอันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ครับ determine whether นะครับ the parabola open upward or downward นะครับ ก็ต้องระบุให้ได้ครับว่าตัวพาราโบลาเนี้ยมันจะเป็นแบบคว่ำนะแบบคว่ำนะครับก็คือ downward นะครับ หรือว่าแบบหงายก็คือ upward นะครับ เพราะฉะนั้นครูเคยบอกแล้วว่ามันจะคว่ำหรือจะหงายขึ้นอยู่กับอะไรครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเขียนด้วยกันเลยนะพาราโบลาเนี่ยครับมันจะมีอยู่ 2 ลักษณะครับ จะมี 2 ลักษณะก็คือลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับโอเค อย่างนี้นะครับ กับอย่างนี้นะครับโอเค แบบข้างแรกนะครับ แบบอันแรกก็คือแบบหงายนะครับ นี้แบบหงายเนาะแบบหงายเนี่ยก็จะต้องเป็น a มากกว่า 0 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าแบบคว่ำนะครับ หรือว่าแบบ open downward นะครับ อันนี้ก็ต้องมีค่า a น้อยกว่า 0 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราบอกได้ว่า a มีค่ามากกว่า 0 เราก็สามารถบอกได้ว่าพาราโบลามันเป็น upward or downward หรือว่าเป็นแบบหงายหรือแบบคว่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น a น้อยกว่า 0 แสดงว่าพาราโบลานี้ก็ต้องเป็นพาราโบลาแบบคว่ำนั่นเองครับ โอเค ตอนนี้เราเจอ 2 อย่างแล้วนะครับ อย่างที่ 3 นะครับ เขาบอกว่าให้ find the axis of symmetry and draw it on our graph นะครับ เขาบอกว่าให้เราทำไมครับ หาแกนสมมาตรให้เจอว่าแกนสมมาตรเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งปกติแล้วครับ สมการของแกนสมมาตรเนี่ยก็คือ x เท่ากับอะไรครับ x เท่ากับ h เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ h เราก็จะเจอแกนสมมาตรเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเราเจอแกนสมมาตรเขาก็บอกว่าให้เราเอาแกนสมมาตรเนี่ยมาเขียนเป็นกราฟไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในของครูเนี่ยครูจะเขียนเป็นกราฟในลักษณะของเส้นประนะครับ ซึ่งเป็นแกนสมมาตรให้กับพวกเรา ขั้นตอนที่ 4 find the vertex from equation นะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้หา vertex นะครับ ซึ่ง vertex เนี่ยเกิดจากอะไรทุกคน vertex เกิดจากตัว h นะครับ ซึ่งนี่ไง แล้วก็ vertex เกิดจากตัว k นะครับ ซึ่งนี่ไง เอาแล้ว h กับ k มาจากไหนล่ะ h มาจากตัวนี้ครับทุกคน เห็นไหม และ k มาจากตัวนี้ครับทุกคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเรามีสมการที่เป็น vertex form เราจำ vertex form ได้ เราก็เอา h เนี่ยครับจากตัว vertex form มาเขียนเป็น vertex ได้ เอา k จาก vertex form มาเขียนเป็น vertex ได้ แค่นั้นเองครับผม เพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนที่ 4 ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 5 find y intercept and find the point symmetric นะครับ to the y intercept across the axis of symmetry อันนี้ให้ทำอะไรครับ เขาบอกว่าอย่างแรกที่เราต้องหาก็คือหา y intercept ให้เจอ ทุกคนครับจำได้ไหมว่าถ้าเราต้องการจะหา y intercept แสดงว่าต้องให้ใครเท่ากับ0นะ ถูกต้องครับ ถ้าเราอยากจะหา y intercept เราต้องให้ x เท่ากับ0นะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ find the point symmetric to the y intercept across the axis of symmetry ก็คือให้หาจุดที่มันเป็นจุดสมมาตรนะครับ กับจุดตัดแกน y ที่มันอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับ ในส่วนที่ครูสอนเนี่ยครูอะครับสอนในเรื่องของ extra point นะครับในคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมา ซึ่งในส่วนของ extra point นะครับ อันนี้นะครับก็เราจะหา extra point กันนะครับ โอเคเนาะเราจะหา extra point นะครับ เพิ่มเติมนะครับจากตัว y intercept นะครับ ก็คือหา extra point แทน point symmetric นะครับ ตัวนี้เราจะใช้วิธีหาจุดที่มันอยู่ข้างเคียงกับ vertex นะครับ แทนรูปแบบปกตินะครับ ที่เขาหาจากตัว textbook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ find the x intercept นะครับ and extra point to make or for make beautiful parabola นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างที่ครูบอกแล้วนะครับ ก็คือเราหา extra point นะครับ จากตัวเนี้ยนะครับ จากตัวที่มันเป็นจุดตัดแกน x นะครับ จากตัวที่เป็นจุดข้างเคียงของตัว vertex อันเนี้ยนะครับ ก็ได้ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่ 5 กับขั้นตอนที่ 6 เนี่ยครับ เราก็จะหาอยู่ 3 อย่าง 1 ก็คือหา y intercept ให้เจอเนาะ 2 คือหา x intercept ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ 3 คือหา extra point ก็คือจุดข้างเคียงของตัว vertex นะครับ เพราะฉะนั้น 3 จุดที่เราจะได้กลับมาเนี่ยจะเกิดขึ้นจากข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 ตามลำดับนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะไปดูในข้อที่ 7 นะครับ ก็คือเราจะกราฟ the parabola นะครับ เราก็จะมาเอาตัวองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมาเขียนเป็นกราฟของพาราโบลานั่นเองครับด้วยครับพอเรามาถึงจังหวะนี้แล้วครับ เราจำทั้ง 7 step ได้เนาะ <laughs> จริงๆ เราจะจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ทั้ง 7 step เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปสู่เรื่อยของเราเองเลยนะครับอ่ะโอเค เริ่มอันแรกนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันที่ exam 4.1 ครับทุกคน Graph is quadratic equation ครับ ข้อที่ 1 y เท่ากับ x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลัง2ครับอ่ะในข้อนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า y เท่ากับ x บวก3ทั้งกำลัง2เนี่ยขั้นตอนที่ 1 คือทำอะไรครับ เขียน y ให้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมครับ เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ ให้หาค่าของ a หาค่าของ h แล้วก็หาค่าของ k ใครจำไม่ได้นะครับเผื่อเกิดว่าครูพูดผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นตามหลักฐานที่ครูพูดเนาะว่า ให้เราหาค่าให้เราทำ y ให้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็หาค่า a h และก็ k ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในข้อที่1นะครับ ในขั้นตอนที่ 1 เราเริ่มเลยนะครับ อันนี้มันจัด y ให้อยู่ในข้างใดข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปหา a กันครับทุกคน a ในข้อนี้ทุกคนครับ เนื่องจากสมการกำลังสองที่อยู่ใน vertex form จะเขียนเป็น y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k แสดงว่าในข้อนี้ a ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองถูกต้องเก่งมากครับ h จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เนื่องจากปกติแล้ว vertex form จะต้องเขียนเป็นลบ h แต่ในข้อนี้เขียนกำหนดมาเป็นบวก 3 แสดงว่าถ้าลบ h เท่ากับบวก 3 h เดียวก็ต้องเท่ากับเก่งมาก h เดียวก็ต้องเท่ากับลบ3นั่นเองครับ และในขณะเดียวกันตรงนี้ไม่มีบวก k ปรากฏนะครับ แสดงว่า k มันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ0นั่นเองโอเค เพราะฉะนั้นผ่านขั้นตอนที่ 1 ยังผ่านแล้วนะครับ on one side เรียบร้อยแล้วหา a หา h และหา k เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่ 2 ครับ เขาบอกว่าให้บอกหน่อยซิว่าพาราโบลานี้เป็นพาราโบลาแบบหงายหรือแบบคว่ำซึ่งถ้าเราลองมาดูแล้วนะครับ ปรากฏว่า a ตัวนี้ครับมีค่ามากกว่า 0 ฉะนั้นถ้า a มีค่ามากกว่า 0 แสดงว่าพาราโบลานี้เป็นพาราโบลาแบบอะไรครับ แบบหงายนั่นเองโอเค แบบหงายนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเขียนได้แล้วว่า อ๋อ เดี๋ยวพาราโบลามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาเขียนลักษณะแบบนี้ แสดงว่าทำไมฮะทำผิดนะฮะ <laughs> โอเคนะขั้นตอนที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ครับ เขาบอกว่าให้ find the axis of symmetry หาให้หน่อยว่าแกนสมมาตรอ่ะมันอยู่ที่ไหน แล้วก็นำแกนสมมาตรนั้นนะครับ ไปเขียนในกราฟ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ ครูก็จะมาดูเลยครับว่า axis of symmetry คือเท่าไหร่ครับเราก็จะมาเขียนเป็น axis นะครับ ครูขอย่อนะ axis นะครับ ก็แกนสมมาตรของเรานะครับ ก็จะเป็น X เท่ากับ h ใช่ไหมครับ ซึ่ง h ของเราอะครับก็คือลบ3แสดงว่าเราจะนำ x เท่ากับลบ3เนี่ยมาเขียนใส่ลงไปในกราฟ ตรงนี้ไปดูกันที่กราฟเลยครับ ลักษณะของกราฟเนี่ยก็คือเป็นตัวตารางแบบนี้เนาะนะครับ อันนี้ครูเขียนเป็นตารางกว้างๆไว้ให้นะครับ แล้วเราก็จะไปพบว่าอ๋อ x เนี่ยตัวแกนนะครับ x มันต้องเท่ากับลบ3ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วครูก็จะเบี่ยงไปทางซ้ายหน่อยเนาะนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ก็บางคนนะครับครูบางท่านเขาอาจจะเขียนเป็นแกนอย่างนี้เลยไว้ให้กับเรานะครับ ซึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าครูครับนะมันอยู่ฝั่งซ้ายมากกว่า ผมอยากจะเอาไว้ข้างๆอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ข้างนี้เนี่ยครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ข้างนี้อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ โดยในข้อนี้ครับครูขอวางไว้ตรงกลางๆไว้ก่อนละกันนะครับ พวกเราจะใช้ปากกาแดงแล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ ตีเส้นตามครูเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเส้นไม่อยู่ตามครูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้องค์ประกอบต่างๆของพาราโบลาของเราที่เราเขียนมาเนี่ยครบแค่นั้นครูก็โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างบนนะครับขอโทษข้างบนนะครับก็จะเขียนเป็นแกน y นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเขียนเป็นแกน x นะครับอ่ะทีนี้ต่อไปเขาบอกว่า axis of symmetry เนี่ยให้เราอะครับเขียนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ปากกาน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ เขียน axis of symmetry กัน มาลองดูกันครับ ตรงไหนเป็นลบ3กันนะครับ ตรงนี้ x เป็นลบ1นะครับ ตรงนี้ x เป็นลบ2แล้วก็ตรงนี้ x เป็นลบ3ครับ แสดงว่า axis of symmetry จะอยู่ตรงนี้ครับ พวกเราใช้เป็นเส้นประๆเนาะนะครับ ในการลากไป โอเค นะครับ เส้นนี้แหละครับคือเส้น axis of symmetry นะครับ ตรงนี้เลยนะครับโอเค เห็นไหมนะครับครูใช้เส้นประๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเผื่อบางคนมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวครูขอใช้เป็นขีดๆแล้วกันเนาะนะครับเผื่อเราจะได้มองได้ชัดขึ้นนะครับโอเค ตรงนี้นะครับ ขีดประมาณนี้เนาะนะครับ ใครทำเส้นปะยังไงก็ทำได้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่นี่คือ axis of symmetry นะครับ หรือว่าแกนสมมาตรของพาราโบลาที่จะเกิดขึ้นจากในข้อนี้ของเรานั่นเองเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับไปดูกันต่อครับ นี่ขั้นตอนที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 3ทำอะไรกันต่อครับ ขั้นตอนที่ 3 โจทย์บอกว่าให้เราหา vertex form มาเลยครับ ตัวนี้ vertex ของเรานะครับโอเค vertex นะครับ ตรงนี้ครูเขียนอะไรครูอยากให้หนูเขียนเหมือนกันนะครับ อยากให้นักเรียนเขียนเหมือนกันกับครูเป๊ะเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปย่อครูนะครับ เพราะว่าตรงที่ครูเขียนมาให้เนี่ยคือครูย่อสุดๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปย่อมันจากครูมากกว่านี้นะครับอ่ะ vertex ของพวกเราครับ จะได้เป็น h กับ k ซึ่ง h คือเท่าไหร่ครับลบ3 k คือ 0 เพราะฉะนั้น vertex ก็กลายเป็นลบ3 0 ตามลำดับนะครับ เราก็จะเอาลบ3 0เนี่ยครับมาเขียนตรงนี้ไว้ก่อนเลย ถ้า x เป็นลบ3 y ก็จะเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นลบ3 0 อยู่ตรงนี้ครับ นี่เราก็จะเอาปากกาแดงนะครับ มาจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาเขียนตรงนี้นะครับว่า vertex นะครับว่าตัว v นะโอเคอ่ะแอบเขียนนะครับ ตรงนี้เป็น vertex ต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้เราหาอะไรต่อครับ ให้เราหา Y intercept ครับทุกคนy intercept นะครับครูเห็นบางคนนะครับ เขียนแค่ intercept นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเขียน y intercept ทั้งหมดนะครับ หรือว่าบางคนเขียนแค่ y inter นะครับ หรือว่า y เฉยๆอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องเขียนมาให้ครบนะครับ ซึ่ง y intercept นะครับ ทุกคนครับ เราจะยังไม่เขียนตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใส่คู่อันดับนะครับ แต่เราจะมาหาก่อนว่า y intercept เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่าถ้า y intercept เนี่ยมันก็คือต้องให้ x เท่ากับ0ถูกไหมเราก็เลยได้ว่า y เท่ากับ0บวก3ยกกำลัง2ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว y เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ3กำลัง2เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 9 ครับ แสดงว่า y intercept เนี่ยจะตัดอยู่ที่ตำแหน่ง 0 กับ 9 นั่นเองครับโอเค เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า y เป็น 0 นะครับ ขอโทษถ้า x เป็น 0 y เป็น 9 นะครับ จะเห็นว่า 1 2 3 4 5 6 7 ไม่พอนะครับผมไม่พอไม่เป็นไรครับ ก็ต่อนะครับ 8 แล้วก็ 9 นะครับจริงๆก็จะประมาณนี้เนาะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับครูอาจจะวาดพาราโบลาไปไม่ถึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราขอแค่องค์ประกอบข้างเคียงให้มันถูกต้อง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปหา y เท่ากับ 9 นะครับ โอเคเนาะอันนี้ y intercept เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปครับทุกคนหา x intercept กันต่อครับ โอเค x intercept นะครับ x intercept แสดงว่าต้องให้ใครครับ ให้ใครเป็น 0 ให้ y เป็น 0 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าจะได้เป็น 0 เท่ากับ x บวก 3 ยกกำลัง 2 ครับ แล้วก็จะได้ว่า x บวก 3 เนี่ยเท่ากับ 0 ครับ แสดงว่า x เดียวจะได้เท่ากับลบ3ดังนั้นจุดตัดแกน x จะอยู่ที่ตำแหน่งลบ3กับ 0 นะครับผมอ่ะเรียบร้อย แสดงว่าตัว x intercept ครับกับตัว vertex เป็นตัวเดียวกัน ดังนั้นก็ไม่ต้องไปพอตอะไรเพิ่มนะครับ ก็เขียนแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้ต่อไปครับก่อนที่เราจะไปวาดพาราโบลานะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ที่จังหวะแบบนี้ก่อนนะครับ ทุกคนจะหาองค์ประกอบได้ทั้งหมด 6 อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ 7 จะไปเขียนพาราโบลาแต่ก่อนจะไปเขียนพาราโบลาครับครูอยากให้เราหา extra point นะครับ หรือว่าจุดข้างเคียงของตัว vertex กันก่อนนะครับ อย่างที่ครูเคยสอนไปในคลิปที่ผ่านๆมา ถ้าเราเจอ vertex เป็นลบ3กับ 0 แสดงว่าข้างซ้ายของ x นะครับกับข้างขวาของ x มันก็ต้องลดลงและเพิ่มขึ้นอย่างละ1ถูกไหมฉะนั้นจากลบ3ครับลดลงไป 1 ก็กลายเป็นลบ4นะครับ แล้วก็จากลบ3นะครับขยับไปทางขวานะครับ ก็จะต้องเป็นลบ2นะครับ สมการที่เขาให้มาคือ y เท่ากับ x บวก3นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง2ก็แสดงว่าเราจะได้เป็น เราก็เอาลบ4นะครับลงไปแทนค่าเลยลบ4บวก3ก็กลายเป็นลบ1ใช่ไหมครับ ยกกำลัง2ก็กลายเป็น1ครับ และอย่างที่ครูบอกครับว่าถ้าเกิดว่าเราเจอข้างหนึ่งแล้ว อีกข้างหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปหาใช่ไหมครับ อีกข้างหนึ่งก็จะได้ค่าเท่ากับ 1 เหมือนกัน เพราะว่าค่าของ y เนี่ยมันต้องเป็นค่าที่มันสมมาตรกันใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าไม่เชื่อครูน็อตหรอกขอลองแทนดูได้ไหมครับ ได้เลยครับ เอาลบ2ลงไปแทนครับ ปรากฏว่าลบ2บวกกับ 3 ได้คำตอบเป็น 1 ครับ แล้วก็ยกกำลัง2ก็ได้เท่ากับ 1 นั่นเอง แสดงว่าเราไม่ต้องไปหาก็ได้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะหาข้างใดข้างหนึ่งก็เพียงพอเนาะ ดังนั้นถ้าเราได้ว่า x เป็นลบ4 นะครับจุดตัดแกน y มันก็ต้องตัดที่ลบ4 1เนาะเพราะฉะนั้นต้องตัดในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือถ้า x เป็นลบ2 y ก็จะเป็น1นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะพาราโบลาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับทุกคน โอเคนะครับเนื่องจากครูลากไปไม่ถึงเนาะแต่ครูก็เลยเขียนอะไรครับเขียนหัวลูกศรนะครับเขียนหัวลูกศรไปนะครับลักษณะพาราโบลาจะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตลบนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับ โอเคจะได้ balance กันเนาะนะครับตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับนี่คือพาราโบลาของเรานะครับเพราะฉะนั้นไปตอบคำถามกันหน่อยครับว่า vertex เป็นอะไรบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งคือ vertex จะได้เป็นตำแหน่งลบ3 0นะครับ y intercept จะได้เป็นตำแหน่ง0 9และ x intercept จะได้เป็นตำแหน่งลบ3 0นะครับข้อนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคอันนี้นะครับเราจะได้ทำพร้อมกันในห้องนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เรียนกับครูในห้องนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ทำแบบนี้นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็ครบถ้วนทั้งหมดเลยเราอาจจะไม่ได้วาดพาราโบลาแบบสวยเช้งมากอาจจะไม่ได้แบบตรงเป๊ะทุกรายละเอียดนะครับแต่อย่างน้อยๆเราพอได้เห็นแนวโน้มของกราฟพาราโบลาเราพอได้หาองค์ประกอบของพาราโบลาเป็นแค่นี้ก็ครูก็ปลื้มใจแล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้ครับมันมีเทคโนโลยีในการเขียนกราฟพาราโบลาที่มีลักษณะแบบละเอียดรอบคอบนะครับจากตัวคอมพิวเตอร์มาแล้วแต่เราก็ต้องไม่ลืมครับว่าไอ้การที่เราให้คอมพิวเตอร์เขียนทุกอย่างอย่างเดียวทั้งหมดเลยเนี่ยครับเราก็ต้องรู้ด้วยตัวเองเนาะว่าพาราโบลาเนี่ยที่คอมพิวเตอร์เขียนมามันถูกต้องไหมบางทีถ้าเกิดว่าให้สมการเป็นสมการแบบนี้เกิดคอมพิวเตอร์เขียนมาเป็นแบบนี้แล้วเราเชื่อไปเลยใช่ไหมฮะเราก็จะทำไมฮะเราก็จะคิดว่ามันผิดจริงๆเราก็จะรู้ว่ามันผิดใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วเกิดว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดเขียนแบบนี้มาให้อะครับเราก็เป็นไงครับเราก็จะเชื่อความคิดที่มันผิดๆไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ให้ทันต่อคอมพิวเตอร์ของพวกเราด้วยนะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับเราเริ่มข้อที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วครูขออีกข้อหนึ่งนะครับข้อที่3นะครับข้อที่2เนี่ยครูจะขอข้ามไปเพราะว่าเนื่องจากลักษณะของกราฟเนี่ยครับจะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะของพาราโบลาแบบหงายนะครับแล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งตัวจุด vertex ไปบ้างนิดหน่อยนะครับซึ่งในข้อนี้นะครับก็จะขอฝากไว้ให้กับพวกเราได้ลองทำด้วยตัวเองดูนะครับแต่ที่จะพาพวกเราไปดูนะครับวันนี้จะพาไปดูข้อที่3อีกข้อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยครับเนื่องจากตัวนี้เป็น vertex form ครับครูก็จะเขียนไว้ก่อนเลยว่า y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2ครับแล้วก็บวก k ครับขั้นตอนแรกของเราเลยก็คือเราจะต้องหาอะไรให้เจอครับเราจะต้องหา a นะครับหา h แล้วก็หา k ให้เจอจากองค์ประกอบแรกก่อนก็คือเราต้องเขียน y ให้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งก่อนถูกไหมครับซึ่งปรากฏว่า y เนี่ยอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลยมาเขียนหา a หา h แล้วก็หา k ได้เลย a ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ a ก็จะเท่ากับติดลบ2นะครับผมa เท่ากับติดลบ2นะครับโอเคอ่ะ a เท่ากับติดลบ2 ต่อไปนะครับเราจะไปดูตัว h กันต่อนะครับ ตัว h ก็ตรงนี้เลยครับลบ h มีค่าเท่ากับ 1 แสดงว่า h เดียวมีค่าเท่ากับลบ1นั่นเองครับ เก่งมาก และสุดท้ายครับ k เท่ากับตรงนี้ครับk กับ 4 ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้น k เดียวเท่ากับ 4 เก่งมากครับ ดังนั้นขั้นตอนที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขียน y ให้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งหา a หา h หา k ให้เจอ ขั้นตอนที่ 2 เราต้องไปดูอะไรต่อครับ เราต้องไปหา axis of symmetry นะครับ ซึ่ง axis of symmetry จะเป็น x เท่ากับอะไรครับ x เท่ากับ h และใน h ข้อนี้จะเป็นลบ1ครับ เพราะฉะนั้นพอเราได้ในลักษณะแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเอา axis ไปเขียนในกราฟ แต่ก่อนนี้ข้อนี้นะครับครูขอเขียนไล่มาให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาทุกอย่างเนี่ยไปลงองค์ประกอบนะครับในกราฟนะครับ ต่อไปนะครับอย่างที่ 3 ครับ คือต้องไปหาอะไรต่อครับ หา axis เจอแล้วต้องหาเราลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ หาเอ้าเมื่อกี้นี้ลืมนะครับขั้นตอนที่ 2 ต้องบอก a เท่ากับ 0 ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นa นะครับ a เป็นยังไง ทุกคนครับ ข้อนี้เขาบอกว่า a เป็นติดลบ 2 แสดงว่า a มีค่าเป็นไงครับ น้อยกว่า 0 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า a น้อยกว่า 0 เนี่ย เราจะได้ว่าพาราโบลานี้นะครับ พาราโบลานี้นะครับ เป็นพาราโบลาแบบคว่ำนะครับผม เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 3 เราทำไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จดตามครูอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ต้องลบนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเขียนตรงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับจำลืม step ไปจริงๆนะครับอ่ะโอเค step ที่ 1ทำเสร็จแล้ว 2 เสร็จแล้วนะครับ 3 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป step ที่ 4 ครับ ก็คือต้องไปหา vertex ครับทุกคนvertex นะครับ ตรงนี้เราจะหา vertex การ vertex จะเป็นจุด h กับจุด k ซึ่ง h ก็คือลบ1ครับ แล้วก็ k ก็คือ 4 ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาตัวนี้ได้เรียบร้อยนั่นเองครับ step ที่ 5 ครับ ให้หาอะไรครับ y intercept ครับทุกคน ซึ่ง y intercept แสดงว่าเราต้องให้ใครเป็น 0 ครับ เราต้องให้ x เป็น 0 เราจะได้ว่า y เท่ากับติดลบ2คูณด้วย 0 บวกด้วย 1 ยกกำลัง 2 แล้วบวกด้วย 4 ครูจะขอแอบคิดในใจนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวเวลาตอนที่เราเขียนเราจะได้เขียนไม่เยอะมากนะครับ0บวก1ก็กลายเป็น 1 เนาะ ยกกำลัง 2 ก็กลายเป็น 1 นะครับ คูณกับลบ2ก็กลายเป็นลบ2แล้วก็เอาไปบวก 4คำตอบได้เท่ากับ 2 ครับ เพราะฉะนั้น y ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 2 y intercept เลยได้เป็น x ที่เป็น 0 ครับ ส่วน y จะเป็น 2 นะครับ ตามลำดับเนาะ และสุดท้ายครับที่เราต้องไปหากันก็คือต้องหา x intercept ให้เจอครับทุกคนนะครับ x intercept แสดงว่าถ้าเราอยากจะหา x intercept เราก็ต้องให้ y เท่ากับ 0 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น y จะเท่าขอโทษ0จะเท่ากับลบ2คูณด้วย x บวก 1 ยกกำลัง 2 ครับ แล้วก็บวก 4 เพราะฉะนั้นย้าย 4 เนาะจากข้างซ้ายไปข้างขวาจะกลายเป็นลบ4เท่ากับลบ2นะครับคูณด้วย x บวก 1 ยกกำลัง 2 อันนี้ครูขอแบ่งหน้านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นครูเอาลบ2ย้ายฝั่งไปหารครับลบ4หารด้วยลบ2ได้คำตอบเป็น 2 เท่ากับ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ครับ แสดงว่า x บวก 1 จะเท่ากับรูท2ตัว 1 หรืออะไรครับ X บวก1จะเท่ากับลบ root 2อีกตัวหนึ่งนะครับแสดงว่า x ตัวนี้จะได้เท่ากับ root 2ลบ1และ x ตัวนี้จะได้เท่ากับลบ root 2ลบ1ครับเพราะฉะนั้นตัว y x intercept เนี่ยครับจะมีอยู่2ตัวนะครับอ๋อขอโทษครับอันนี้ครู <laughs> รูปครูบังใช่ไหมครับอ่ะโอเคนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นนี้นะครับเดี๋ยวขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เราจะพบว่า0เนี่ยมันเท่ากับลบ2คูณด้วย x บวก1ยกกำลัง2แล้วก็บวก4ใช่ไหมครับเราก็ย้ายบวก4เนาะจากทางข้างซ้ายมาทางข้างขวาขอโทษจากทางข้างขวามาทางข้างซ้ายนะครับจะกลายเป็นลบ4แล้วเราก็เอาลบ2เนี่ยย้ายไปหารลบ4ครับผลปรากฏว่าเราได้เท่ากับ2ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาถอด root กันครับมาใส่ square root ทั้งสองข้างเพื่อหวังให้กำลัง2ตัวนี้หายไปนะครับก็เลยเหลือเป็น x บวก1เท่ากับ root 2ตัวหนึ่งครับกับ x บวก1เท่ากับลบ root 2อีกตัวหนึ่งครับแล้วเราก็ย้าย1จากทางข้างซ้ายไปทางข้างขวากลายเป็นติดลบ1 1ตัวนี้ย้ายจากข้างซ้ายไปข้างขวาเหมือนกันก็กลายเป็นติดลบ1เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่า x intercept ของเราในข้อนี้ครับก็จะได้เป็นตำแหน่ง root 2นะครับลบ1 0กับอีกตัวหนึ่งก็คือ root ลบ root 2นะครับแล้วก็ลบ1 0นะครับ ซึ่งถามว่าเราจะสามารถเอาไปลงกราฟได้ไหมครับคำตอบก็คือลงกราฟได้นะครับแต่เราต้องใช้ค่าประมาณนะครับซึ่งในที่นี้นะครับในข้อนี้ครูจะขออนุญาตไม่ให้เราลง x intercept กันนะครับเราจะขอลงแค่ตัว vertex กับตัว extra point ที่อยู่ข้างเคียงของ vertex เพื่อให้ลักษณะของกราฟเนี่ยจะได้ดูไม่อะไรนะครับไม่เกิดข้อที่มันเขียนเยอะมากเกินไปนะครับให้มันดูลักษณะสวยๆนะครับให้เขียนองค์ประกอบน้อยๆนะครับเพื่อที่เราจะแต่เราต้องหาองค์ประกอบทั้งหมดให้เจอนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคสิ่งที่เราคิดมาเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าจากการที่เราจะไปดูตัวพาราโบลาเนี่ยดูกราฟพาราโบลาเนี่ยครับพาราโบลาเป็นครบตามองค์ประกอบหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็จะนำ vertex นะครับซึ่งเป็นลบ1กับ4นะครับลงมาเขียนในช่องนะครับแล้วก็ขอเขียนสมการซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น y เท่ากับลบ2คูณ x นะครับบวก1ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็บวก4นะครับเพราะฉะนั้นข้างเคียงของจุด vertex ลบ1ไปทางข้างซ้ายก็กลายเป็นลบ2ครับลบ1ไปทางข้างขวาก็กลายเป็น0ครับแล้วก็ขอหาแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับก็เลยได้ว่าครูเอา0ลงไปแทนนะครับ0บวก1กำลัง0บวก1นะครับก็กลายเป็น1เนาะ1ยกกำลัง2ก็กลายเป็น1นะครับคูณกับลบ2นะครับก็กลายเป็นลบ2นะครับแล้วก็บวกกับ4ก็แสดงว่าจะได้เท่ากับ2นะครับเพราะฉะนั้นถ้า x เป็น0 y จะเป็น2และเช่นเดียวกันครับถ้า x เป็นลบ2 y ก็จะเป็น2เช่นเดียวกันครับ องค์ประกอบทั้งหมดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราจะเอาองค์ประกอบทั้งหมดนี้ไปเขียนกราฟกันนะครับดูจากแนวโน้มแล้ว vertex ตัดที่ลบ1แล้วก็4นะครับแล้วก็ x เป็นลบ2กับเป็น0นะครับตัด y ที่2กับ2นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถเขียนกราฟนะครับของพาราโบลาเนี่ยให้อยู่ในลักษณะของกลางๆได้นะครับไม่ต้องเบี่ยงข้างซ้ายข้างขวานะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี้ยนะครับถ้าข้อที่1นะครับเราเขียนให้กราฟให้แกน x อะครับอยู่ข้างล่างนิดนึงเราจะสามารถเขียน0 9ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาแค่พอเห็นภาพคร่าวๆแค่นั้นครูก็สบายใจแล้วนะครับตรงแกนแนวตั้งก็เป็นแกน y เนาะส่วนแกนแนวนอนก็เป็นแกน x นะครับแล้วเราก็จะต้องมาเขียน axis of symmetry ซึ่ง axis of symmetry คือ x เท่ากับลบ1นะครับเราก็ไปหาที่ x เป็นลบ1เลยก็คือตรงนี้เนาะแล้วก็เขียนแกนนะครับเขียนแกนสมมาตรนะครับก็ทำเป็นเส้นประๆมานะครับ โอเคอ่ะได้เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดตัดนะครับจุด vertex ก็เป็นลบ1 4นะครับซึ่งเราก็ต้องไปหา y ที่เป็น4กันเนาะนะครับอ่ะตรงนี้ y ที่เป็น4อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ vertex นะครับเอาปากกาแดงจิ้มจุดเลยนี่ตรงนี้ vertex นะครับลักษณะพาราโบลาจะเป็นลักษณะแบบคว่ำนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นแบบนี้นะครับใครที่มาเขียนแบบนี้แสดงว่าเขียนผิดนะครับไม่ได้หาองค์ประกอบของเราให้ครบนะครับอ่ะเราก็เลยได้ว่าตัวพาราโบลาแบบคว่ำนะครับต้องครอบลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ไปตัดนะครับจุดข้างเคียงของ vertex นะครับถ้า x เป็น0 y จะเป็น2เพราะฉะนั้นครูจะไปจิ้มที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้า x เป็นลบ2นะครับ y ก็จะเป็น2เช่นเดียวกันก็จะไปจิ้มที่ตรงข้างๆนะครับแล้วลักษณะของพาราโบลาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โอเคนะครับแบบนี้นะครับ โอเคข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราวาดพาราโบลาเนี่ยเราควรจะวาดในลักษณะแบบนี้นะครับแต่พอดีว่าครูอาจจริงๆวาดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาวาดดูให้มันได้นะครับครูกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปากกาของตัว iPad นะครับมันอาจจะไม่ทำให้ <laughs> เราเป็นโค้งได้ครับ นะครับก็เลยกลัวว่าก็เลยเมื่อกี้นี้ก็เลยพยายามที่จะลากซ้ายลากขวานะครับแต่เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าได้ก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวขอย้อนกลับคืนมานะครับ โอเคเห็นไหมครับ มันลื่นนะครับขออภัยด้วยนะครับขอเขียนเป็นแบบเดิมนะครับเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครสามารถที่จะนะครับเขียนใส่ลงไปในกระดาษแล้วลากแบบนี้ได้ครูก็ไม่ติดอะไรนะครับก็จะทำแบบไหนก็ได้นะครับโอเคทีนี้ vertex นะครับของเราก็จะเจอว่า vertex เป็นลบ1กับ4นะครับแล้วก็ตัว y intercept ก็จะเป็น0กับ2นะครับส่วน x intercept ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ root 2นะครับลบ1กับ0อีกตัวหนึ่งก็คือและนะครับและลบ root 2นะครับลบ1แล้วก็0นะครับก็จะเสร็จทั้งหมดนะครับในข้อนี้เรียบร้อยนะครับโอเควันนี้นะครับเราได้เรียนในเรื่องของกราฟของพาราโบลาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะสามารถหาองค์ประกอบของพาราโบลาแล้วก็สามารถที่จะเขียนกราฟของพาราโบลาได้อย่างครบถ้วนแน่นอนนะครับเจอกันในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพวกเรานะครับผมช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้แก่กันนะครับเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับ